สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นเหรียญโปรยทานรูปแบบใหม่นะคะเพื่อนๆ สวยงามน่ารักมากเลยค่ะ แบบนี้นะคะ น่ารักมาก ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ มือใหม่ทำได้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย สวยงามน่ารักมากนะคะ ใช้ริบบิ้นไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้นะคะเราใช้ริบบิ้นตาละคังเบอร์สองนะคะ เราจะใช้สองคู่สีค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นนะคะ ใช้สีละสองเส้นค่ะ ความยาวนะคะ สามสิบเซนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะตัดปลายแหลมนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ ในลักษณะนี้นะ แล้วเรานะคะจะทำการนะคะจับสลับสีนะคะ เราจะสลับสีในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราจะจับปลายด้านหนึ่งนะคะ ให้เสมอกันค่ะ แล้วทำการนะคะพับลงมานะคะ สิบเซนนะคะ ที่เราจะพับลงมาค่ะ แบบนี้นะ พับลงมาสิบเซนนะคะ จุดที่เราพับนะคะ เราจะบีบนะคะ ให้เป็นรอยเลยนะคะ แบบนี้นะ แบบนี้นะคะ พับลงมาสิบเซนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำฐานสี่นะคะ เราจะถือเส้นที่หนึ่งไว้ก่อนนะคะ โดยให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยนะ เส้นที่สองเราจะใช้สีที่สลับแล้วนะคะ มาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้นะ เส้นที่สามค่ะ สลับสีนะคะ จะใช้เส้นสีแดงนะคะ โดยการคล้องจากด้านล่างขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ เส้นที่สี่สีขาวค่ะ เราจะสอดนะคะ ผ่านของช่องของเส้นที่หนึ่งนะคะ มาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราจะนำปลายของเส้นที่สามนะคะ ออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่สี่กลับเข้ามาให้ชิดเลยนะคะ เสร็จแล้วจะดึงเส้นที่หนึ่งลงมาค่ะ หลังจากนั้นเราจะดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ ดึงให้กระชับเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำเหรียญบาทนะคะ มาวางค่ะ แบบนี้นะ เราจะทำการนะคะ ใช้เส้นสั้นทั้งสี่มุมเลยนะคะ เราจะสอดเก็บนะคะ ล็อกเหรียญนะคะ ใช้เส้นสั้น โดยเริ่มจากทางด้านขวามือนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านขวาพับมาทางด้านซ้าย ริบบิ้นด้านล่างนะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นด้านซ้ายนะคะ มาทางด้านขวา ริบบิ้นด้านบนนะคะเวลาเราพับนะคะเราจะมาสอดณจุดนี้นะคะเพื่อล็อกเหรียญนะคะ แบบนี้นะคะแล้วดึงให้กระชับนะคะบีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆเราจะทำการพลิกกลับด้านค่ะ เสร็จแล้วเราจะล็อกปลายอีกครั้งหนึ่งนะคะเส้นสั้นนะคะทั้งสี่มุมนะคะ เราจะล็อกเก็บเหรียญให้แน่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับสอดเก็บเลยนะคะแบบนี้นะ แล้วก็บีบตรงนี้นะคะให้แน่นนะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะริบบิ้นเส้นสั้นนะคะสีขาวด้านบน พับสอดเก็บเลยค่ะ แล้วบีบตรงนี้ให้กระชับค่ะ หมุนมาทางซ้ายค่ะริบบิ้นด้านบนนะคะเส้นเส้นสั้นสีแดงค่ะ พับสอดเก็บเลยนะ แบบนี้นะคะ หมุนนะคะเส้นสุดท้ายค่ะสีขาวด้านบนค่ะเส้นสั้น พับสอดเก็บเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะได้แบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะเราจะพลิกกลับด้านค่ะ แบบนี้นะพลิกกลับด้านนะคะ เราจะใช้เส้นทางด้านขวาก่อนนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้เส้นด้านขวานะคะ จับพับขึ้นมาด้านบนอย่างนี้นะคะจับขึ้นมาด้านบนเลยนะ เห็นไหมคะ จับพลิกขึ้นด้านบน เสร็จแล้วนะคะโค้งปลายลงด้านล่างแบบนี้ค่ะ จับพลิกขึ้นด้านบนโค้งปลายลงด้านล่าง แล้วนำปลายมาสอดนะคะ จุดนี้นะคะ เอาใหม่นะคะเพื่อนๆ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านขวานะคะ พับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับปลายลงมาด้านล่าง แบบนี้ค่ะ แล้วนำปลายมาสอด หลังสีแดงนะคะตรงนี้นะ เสร็จแล้วค่อยๆดึงค่ะ เราจะค่อยๆค่อยๆดึงเขานะคะ เราสามารถใช้นิ้วชี้นะคะค่อยๆดันสไลด์ริบบิ้นนะให้ขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆดันสไลด์ริบบิ้นได้ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นจะออกมาเป็นแบบลักษณะนี้นะคะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราหมุนมาทางซ้ายค่ะ เราจะใช้ริบบิ้น สีขาวนะคะเส้นล่างนะคะสีแดงไม่ได้ใช้นะ ใช้เส้นสีขาวนะคะ จับบิดขึ้นด้านบนค่ะบิดไม้แบบนี้เลยนะจับยกขึ้นด้านบนแบบนี้นะ แล้วโค้งปลายลงมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านขวา จับยกขึ้นด้านบนแบบนี้เลยนะ จับยกขึ้นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วบิดปลายลงด้านล่าง แบบนี้นะคะ แล้วนำปลายมาสอดนะ ตรงจุดนี้นะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วชี้นะคะ ช่วยสไลด์ริบบิ้นได้นะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะ สอง สอง สองกลีบแล้วนะคะ แบบนี้นะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ เราจะใช้สีแดงแล้วนะคะ เที่ยวนี้สีขาวไม่ได้ใช้นะคะ ริบบิ้นด้านขวา เราจะจับยกขึ้นด้านบนค่ะ แบบนี้นะ จับยกขึ้นด้านบน แล้วพับปลายลงมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วนำมาสอดนะคะ ใต้ตรงจุดสีแดงตรงนี้ค่ะ ใต้ริบบิ้นสีแดง แล้วค่อยๆดึงค่ะ เราจะช่วยใช้นิ้วชี้นะคะ ช่วยดันขึ้นได้นะคะ ค่อยๆสไลด์ขึ้นนะคะ แบบนี้นะ สามกลีบแล้วนะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ เราจะใช้เส้นสีขาวนะคะ สีแดงไม่ได้ใช้นะคะ ด้านบนไม่ได้ใช้ ใช้สีขาวข้างล่าง จับริบบิ้นยกขึ้นด้านบนค่ะ แล้วโค้งปลายมาด้านหน้าแบบนี้นะ แล้วสอดค่ะ ค่อยๆดึงนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้ว ตอนนี้ริบบิ้นก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะคะ เราปล่อยมือออกมาริบบิ้นจะเป็นแบบนี้ เราจะใช้ริบบิ้นด้านขวาเหมือนเดิมค่ะ แล้วยกในลักษณะเดิมเลยนะคะ เราใช้ริบบิ้นด้านขวา แบบนี้นะ จับยกขึ้นเหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็ด้านบิดลงมาด้านหน้า อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เหมือนแบบเมื่อกี้เลยนะคะ เพื่อนๆ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านขวา จับยกขึ้นด้านบน แบบนี้นะ จับยกขึ้นด้านบน แล้วพลิกริบบิ้นมาทางด้านหน้า แบบนี้ค่ะ แล้วสอดนะคะ เวลาสอดเราจะสอดข้างหลังกลีบสีขาวนี้ค่ะ สอดเข้าไปด้านหลังเลยนะคะ จุดเดิมนะคะ จุดที่สอดเมื่อสักครู่นี้ ริบบิ้นจะออกมาทางด้านล่างนะคะ แบบนี้นะ แล้วค่อยๆดึงค่ะ เวลาเราดึงก็ใช้นิ้วชี้ช่วยสไลด์ได้เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะเกิดริบบิ้นเป็นลักษณะสองชั้นแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆจะได้ริบบิ้นสองชั้นแบบนี้นะคะ หมุนมาทางซ้ายค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นทางด้านขวานะคะที่เป็นเส้นสีขาวนะสีแดงด้านล่างนี้เราไม่ใช้นะคะ จะใช้เส้นสีขาวค่ะ จับยกขึ้นด้านบนแบบนี้นะจับยกขึ้นเลย แล้วก็ปลายริบบิ้นพับมาทางด้านหน้าแบบนี้ค่ะ เราจะสอดข้างหลังกลีบสีแดงนะคะตรงนี้นะคะข้างหลังกลีบสีแดง ค่อยๆสอดตรงๆลงมาเลยค่ะ ริบบิ้นที่ได้นะคะปลายจะออกมาทางด้านล่างนะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะใช้นิ้วชี้ช่วยสไลด์ริบบิ้นได้นะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นกลีบบนกับกลีบล่างแบบนี้นะคะ หมุนนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นสีแดงด้านขวาค่ะเส้นสีขาวด้านล่างนี้ไม่ได้ใช้นะคะ แบบนี้นะ ริบบิ้นด้านขวาค่ะจับยกขึ้นด้านบน พับปลายมาด้านหน้า แล้วสอดข้างหลังจุดสีขาวจุดริบบิ้นสีขาวตรงนี้นะคะ ค่อยๆสอดลงมาเลยค่ะ ริบบิ้นออกมาด้านล่างนะคะ แล้วค่อยๆดึงค่ะใช้นิ้วชี้ช่วยสไลด์ด้วยนะคะ แบบนี้นะ หมุนนะคะเส้นสุดท้ายนะคะเราจะใช้ ริบบิ้นเส้นสีขาวนะคะสีแดงด้านล่างนี้ไม่ได้ใช้นะคะ ริบบิ้นเส้นสีขาวด้านขวานี้นะคะ พับขึ้นด้านบนค่ะแบบนี้นะพับขึ้นด้านบน แล้วบิดพลิกปลายลงด้านล่างค่ะ แล้วสอดค่ะหลังเส้นริบบิ้นสีแดงนี้ค่ะ สอดตรงๆลงมาเลยค่ะริบบิ้นออกด้านล่างแล้วค่อยๆดึงค่ะ ใช้นิ้วชี้ช่วยสไลด์นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะได้ริบบิ้นออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะให้เราดูว่ามีจุดไหนที่กลีบอาจจะหลวมไปหรือเปล่าหรือถ้าไม่หลวมนะคะ เราก็ ดึงเพิ่มหรือว่าดึงลงดึงเพิ่มได้นะคะแบบนี้นะเราสามารถดึงเขาขึ้นดึงเขาลงได้นะคะ แต่ถ้าริบบิ้นที่เราทำนี่ เออ เราชอบใจแล้วนะคะเราก็จะพลิกกลับด้าน แล้วจะทำการล็อกเหรียญนะคะโดยใช้เส้นยาวนะคะ ล็อกเหรียญนะคะพับล็อกเหรียญเลยค่ะแบบนี้นะ แล้วดึงนะคะตรงจุดตรงนี้เราจะบีบเขานะคะเพื่อล็อกให้เขาแน่นขึ้นค่ะ หมุนนะคะ เราจะพับสอดเก็บเลยนะคะ จุดที่สันตรงนี้เราพับแล้วเราบีบด้วยค่ะ หมุนทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นยาวนี้นะคะ พับสอดเก็บนะคะ และบีบนิดนึงแบบนี้ค่ะ หมุนค่ะทางขวานะคะริบบิ้นสีขาวพับสอดเก็บค่ะ ตอนนี้นะคะเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำการตัดปลายริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นจะมีอยู่สองเส้นนะคะ จะมีเส้นด้านล่างที่เป็นเส้นสั้นนะคะ กับเส้นบนนี้นะคะ แล้วตัดพร้อมกันทั้งคู่เลยค่ะ แบบนี้นะ ตัดพร้อมกันสองเส้นแต่ระวังโดนกลีบด้านล่างนะคะ เราก็จะได้นะคะริบบิ้นนะคะ เหรียญโปรยทานนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากเลย แบบนี้นะคะ น่ารักมากๆ ทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลย อันนี้ด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ